นี้วันที่ 3 มิถุนายน 2568 ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปทิศทางของลมตะวันตกเฉียงใต้ เริ่มพัดเข้าปกคลุมทำให้บริเวณภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง เกิดฝนตกหนัก จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเร็ว ทั้งฝั่งทะเลอันดามัน และบริเวณทะเลจีนใต้ ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ จนถึง 6 มิถุนายน ซึ่งมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะภาคใต้ด้านรับลมมรสุมภาคตะวันออกในช่วงเช้า การกระจายตัวของฝนยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี เนื่องจากในช่วงนี้ฤดูฝนเต็มๆตัว ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน พี่น้องเกษตรกรเตรียมหว่านไถจนถึงต้นเดือนกรกฎาคม ส่วนในช่วงนี้ยังไม่มีฝนทิ้งช่วง ฝนทิ้งช่วงประกอบด้วยฝนหยุดตกทุกภาคทั่วไทย เป็นเวลาประมาณ 7 วันขึ้นไป เรียกว่าฝนทิ้งช่วง ส่วนในช่วงนี้มีฝนเกิดขึ้นบางแห่ง โดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออก และภาคใต้ ช่วงค่ำคืนมีฝนเกิดขึ้นด้วย เนื่องจากในช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียง